เบิ่งแน่พี่น้อง งัวแม่นี่ อ้ายสะออนของเพิ่น งัวโมพวกกัน ตอนนี้กำลัง ตั้งท้องได้ประมาณสี่เดือนพี่น้อง นั่นแหละ เห็นทีแรกนึกว่ามันงัวโผล่ โอ้ย เบิ่ง งัวงามเพิ่น ถ้าวังสี่ปีห้าปีที่แล้วนี่ตัวละ แสนห้าบ่ได้นี่ เอ้หัวหลุน งัวขุดเขามา มึงมึงคลิปหูดำดำปีเลย ให้ลูกงามคักได้งัวแม่นี่ สูงยาวเนื้อหนังได้หมดเลยสี โครงสร้างดีครับ ข้างหนังมัน